วันนี้จะมาแนะนำวิธีการซ้อมนะครับ การเล่นท่า cross jab นะครับ cross แล้ว jab นะครับ ถ้าเราเป็นคนถนัดขวานะครับ เราอยากกระชากไปขวานะครับ เราต้องเริ่มด้วยมือซ้ายนะครับ แต่ทำกลับด้านกันก็ได้นะ สมมุติว่าเรา cross jab ทางซ้ายก็ต้องเริ่มด้วยมือขวานะครับ แต่ในตัวอย่างผมจะเริ่มด้วยมือซ้ายนะครับ เลี้ยงมานะครับ แล้วเรา cross ก็คือเราทิ้งบอลไขว้ไปข้างหน้าไขว้ไปทางขวาเห็นไหมครับ เราไม่ทิ้งบอลไปข้างหน้า เราทิ้งไปทางขวาเห็นไหมครับนะจังหวะนี้ขาขวาเรานำนึกออกไหมทิ้งไปทิ้งไปทางขวา แล้วมือขวาเนี่ย เข้ามือขวาเอามือขวามารับ เห็นไหมครับ จังหวะนี้คือ cross นะครับ เสร็จแล้วเราจะ jab นะครับ ในขณะที่บอลเนี่ยมันเลื้อยอยู่ในมือมันกลิ้งอยู่ในมือนะครับ เราพักบอลไว้แบบแป๊บหนึ่งเนี่ยมันเล่นได้นะครับ ให้เรา jab ไปทางซ้ายนะครับ เอาตัวโยกไปทางซ้าย เสร็จแล้วเนี่ยบอลเนี่ยให้มันคลึงอยู่ในมือเหมือนจะ in and out เห็นไหมครับ in out แล้วเลี้ยงไปทางขวานะครับ นี่คือ cross แล้ว jab ดูตัวอย่างนะ ดูตัวอย่างนะ แล้วคุณก็ทำแต้ม lay up หรือคุณจะส่งให้เพื่อนหรือจะอะไรก็ได้ครับถ้าไปทางซ้ายล่ะนะครับ ทางซ้ายนะเดี๋ยวลองดูนะครับ มาทางวางด้วยมือขวานะครับทิ้งไปทางซ้ายนะครับ แล้วเข้ามือขวาเข้ามือซ้าย เสร็จแล้ว jab ขวานะครับ jab ขวาแล้วออกซ้ายเหมือนเดิมนะครับนะครับ cross แล้ว jab แล้วออกนะครับลองดูว่าไปว่าผมทำได้ไหม
แก้วน้ำชิลขนาด หกร้อยมิลลิลิตร มีหลอดในตัวพร้อมสายสะพาย เก็บความเย็นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เก็บความร้อนได้ สิบสอง ชั่วโมง โดยที่ไม่ทำให้รสชาติเปลี่ยน ผลิตจากสแตนเลสเกรด สามหนึ่งหก ซึ่งดีกว่าเกรด สามศูนย์สี่ ทนการกัดกร่อนได้ดีเยี่ยม โดยเฉพาะเครื่องดื่มที่มีความเค็มเล็กน้อย เช่นเครื่องดื่มเกลือแร่ของนักกีฬาอย่างเราๆ ปลอดภัยต่อสุขภาพเพราะสแตนเลส สามหนึ่งหก นั้นใช้ในเกรดของอุปกรณ์การแพทย์และขวดนมเด็กอีกด้วย อีกทั้งยังทำความสะอาดได้ง่าย ไม่เกิดคราบหรือกลิ่นติดค้าง แก้วน้ำชิลของแท้รับประกัน หนึ่ง ปี จากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ซื้อที่อื่นราคา เจ็ดร้อย ซื้อที่นี่ตอนนี้จัดโปรอยู่ สามร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อในคลิปนี้เอาส่วนลดไปเลยอีก ห้าสิบ บาท สนใจก็กดกันได้เลยนะครับ